สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับ พอดีเขามาในเมืองนะครับ ก็เลยว่าสิมาทายงัว อยู่คอกที่เจกับฟาร์มนะครับ ไปฝากพี่ฝากน้องอีกนะครับ ก็เลย ก็สิมาทายหลายตัวอยู่แต่ เห็นตัวนี้คือพระเอกของคอกนี่นะครับเนาะ ไอ้ KF สามหนึ่ง นะครับเจ้ากัมโบนะครับเพิ่นยืนงามๆเลยเท้าทายเพิ่นก่อนเลยว่านะครับ มายืนอยู่มองไอ้ที่กินกินอาหารเช้าแล้วนะครับก็เพิ่งให้เอาเฟียงมาให้กินนะครับ ยืนเท่ๆเลยทายฝากพี่ฝากน้องนะนะครับเพราะว่า ผมจะไปทายไอ้ยังไงหลายโตอยู่นะครับที่ผมเล็งๆไว้เลยว่า พอพี่น้องคอมเมนต์มาว่าให้ทายให้ตัวนั้นตัวนี้ให้เบิ่งแหน่เพิ่นเนาะนะครับเนาะ โอ้หางแก่ดิน เห็นก้อนหมูเลยอยู่คอกแรกเลยนะครับ KF สามหนึ่ง นะครับ โตเป็นๆครับ ตะหนอกตั้งตรง โอ้ ก็สิเต็มเลยช่องข้อเพิ่นใหญ่คักหลาย KF สามหนึ่ง อือนี่ นี่คอกติดกันนี่ก็เป็น ดี บี นะครับ ดี บี หนึ่งทับสองสามเก้า มากินเพียงเนาะนี่เนาะ ตัวนี้ก็เป็นโนเบิลนะครับกำลังย่างนี้ โนเบิล นะครับ คือยางสียางหนีไปทางไหนเนาะเนี่ยนะ อ๋อ นะครับ <laughs> เอาเพียงรอมาครับกำลังยางมา เด้อนะครับคือเจ้าโนเบิลนะครับ โอ้ย โอ้สี สีแดงคักแดงเนี่ยนะครับเนาะ สมบูรณ์ขึ้นแห้งแล้วก็แดงแห้งนะครับ เจ้าโนเบิลนะครับเด้อให้พี่น้อง โอ้ เอาดีบียางเข้ามาเฮือนนะครับบางหันก็หันหน้านี้ เด้อ เบิ่งครับเปรียบเทียบเบิ่งนะครับโนเบิลดีบีนะครับ ดีบีโตสิหน่อยก็นิดนึง แต่ว่าเบิ่งกล้ามเนื้อเขา สุดยอดเลย ใครทำพวกอันทะยังกับดำเบิดใบเลยนะครับดีบี เค เอฟ นะครับปะทะกันสามโตเลยนะครับออกมายืนปะทะกันให้เบิ่งเลย อ๋อพี่น้องเรียกเอาเลยนะครับอยากผสมตัวใดนะครับ ติดต่อเพิ่นที่เจเก่าฟาร์มนะครับ วัดให้เห็นเลยนะครับเต็มเต็มเลยนะครับว่า เปรียบเทียบเบิ้งนะครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่นะครับแต่ว่าอายุเขาก็หลายกว่า ตัวโนเบิลนะครับแต่ ดี บี นี่อายุนี่น่าจะใกล้เคียงกันนะครับ ดี บี อาจจะเป็น พี แน่นะครับสำหรับผมเคยถามหมอตรงแล้วนะครับว่าตัวนี้ เป็น พี แต่ว่าตัวบดขนาด เค เอฟ นะครับ เบิ่งนะครับพี่น้องดูมันก็ พี่น้องก็เปรียบเทียบใส่เหล็กห้าวอันนี้นะครับเนาะมันมันต่างกันนะครับ ไอ้เหล็กห้าวไอ้คอกเพิ่นนะครับ เบิ่งเปรียบกับเหล้าคอกเพิ่นนะครับ เค เอฟ กับ ดี บี แต่ความหนาก็สูสีนะครับแต่ว่าความสูงความใหญ่นี่ เป็น เค เอฟ นะครับกระดูกใหญ่ก่อนนะครับ ตัวนี้โนเบิลนะครับโนเบิลนี่สิเป็นอายุน้อยก่อนหมู่สองสามปีพุ่นแหละสองปีสำหรับ ตามที่ผม อันนี้นะครับเนาะ เพราะว่าหันใหญ่เต็มเต็มล่างเพราะห้าปีเนี่ยผมว่าน่าจะใหญ่เป็นตาย้านคือกันสำหรับโนเบิลนะครับ อือ สีไหม แห้งแห้งแห้งเข้มนะครับแห้งแห้งเข้มแห้งนะครับสำหรับ โนเบิล ให้ลูกอะ สีก็เลยได้นี่แน่นะครับ ใส่แม่บดบดอยู่ขอบผมของมาแดงดีนะครับสำหรับโนเบิลนะครับเนาะ มาไทย เบิ่งครับกินเพียง เอามาไทยฝากพี่ฝากน้องนะครับ ว่าสิ บ่เน้นปานใดแต่ว่าเห็นก็อดถ่ายบ่ได้เนาะ พอดีเขามายืนอยู่เฮียงกันจังซี่ก็เลยเอาถ่ายฝากพี่ฝากน้อง นะครับผู้ติดตามช่องบ้านไอตะวันนะครับ กินเพียงยามสอบๆประมาณสามโมงครับมื้อนี้ผมเข้ามาเร็วเนี่ยว่าจะมาต่อใบขับขี่อยู่ ในอำเภอนะครับ แต่ว่า ก็เลยสิลวงมาเอาใบรับรองแพทย์นะครับอยู่โรงพยาบาลนะครับ ก็เลยถ่ายคลิป ฝากพี่ฝากน้องนำนะครับสำหรับผู้ติดตามช่องนะครับเพื่ออยากเห็นโนเบิล ดี บี นะครับ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ ยืนปะทะกันเลยนะครับ เปรียบเทียบให้เห็น ความใหญ่ความอันนี้สีสันนะครับ สีสัน ก็เบิ่งเอานะครับ ผู้ใดมักเบิ่งคลิปหูคลิปหยังสินำนะครับ ว่ามันเป็นจังได มันก็ประมาณเดียวกันแหละคลิปหูคลิปหยังนะครับ แต่ว่าก็ การส่งลูกส่งหยังของพ่อพี่น้องก็สิ เคยเห็นนะครับเพราะผลงานน่าจะออกกันเบิดทั้งสองสามสามตัวเลยนะครับ ออกผลงานออกเบิดแล้วนะครับ โดยเฉพาะ เค เอฟ นี่ก็ธรรมดา น่าจะ หลายแห้งนะครับสำหรับ เค เอฟ ลูกเต็มบ้านแล้วนะครับ ผู้ใดสนใจนำเสื้อก็เดี๋ยวผมจะเบอร์โทรของที่เจอกับฟาร์มเพิ่นลงให้นำนะครับเนาะ เอาคลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้นำนะครับสำหรับพ่อพี่น้องผู้ใดบ่ได้กดติดตามช่องบ้านไอตะวันนะครับ หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อผมลงคลิปใหม่ๆพ่อพี่น้องจะบ่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับสวัสดีครับ